ในช่วงเวลาที่โลกกำลังสั่นสะเทือนจากเสียงระเบิดและการปะทะกันระหว่างอุดมการณ์สงครามโลกครั้งที่2ไม่เพียงแต่ทดสอบความแข็งแกร่งของกองทัพแต่ยังเป็นเวทีแห่งการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีอย่างก้าวกระโดดซึ่งหนึ่งในจุดเปลี่ยนเล็กๆก็คือการพัฒนาอาวุธประจำกายของเหล่าทหารราบ ขณะที่หลายประเทศยังคงพึ่งพาปืนไรเฟิลแบบ bolt action ที่ต้องชักทุกครั้งหลังจากยิงกองทัพหนึ่งได้กลับท้าทายกรอบเดิมๆด้วยการพัฒนาอาวุธที่สามารถยิงได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องลากมุ่งจากไกปืน มันคือปืนที่ทำให้ทหารเคลื่อนไหวได้เร็วขึ้นโต้ตอบได้ไวขึ้นและเอาชนะศัตรูที่มากกว่าด้วยความได้เปรียบเชิงยุทธวิธีเสียงกระเด็นของปลอกกระสุนในสนามรบกลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนยุคเสียงเล็กๆที่ศัตรูจำได้ไม่รู้ลืมเพราะมันบอกว่าทหารตรงหน้าคุณพร้อมยิงครั้งในไม่กี่วินาทีและทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับปืนยาวกึ่งอัตโนมัติรุ่นแรกที่ใช้งานจริงอย่างแพร่หลายในสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งเป็นหนึ่งในปืนที่รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดของการออกแบบทางทหารและในวันนี้ช่วงสุดยอดอาวุธสงครามจะพาคุณไปรู้จักกับตำนานแห่งสนามรบ M1 Garand ในช่วงที่โลกอยู่ในช่วงศตวรรษที่ 20 มหาสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเริ่มต้นเคลื่อนไหวอย่างช้าๆท่ามกลางกระแสการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและการทหาร กองทัพทั่วโลกต่างพึ่งพาปืนไรเฟิลระบบ bolt action ซึ่งต้องเล็งยิงและชักคันบรรจุกระสุนใหม่ทุกนัดเป็นวิธีการยิงที่ช้าไม่เหมาะกับสถานการณ์การต่อสู้ที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วการมองหาอาวุธใหม่ที่จะสามารถยิงได้ต่อเนื่องโดยไม่เสียเวลาก็ได้เริ่มขึ้นและท่ามกลางการแข่งขันของนักประดิษฐ์มากมายชายคนหนึ่งจากแคนาดาที่อพยพมาอยู่สหรัฐก็ได้เริ่มสร้างตำนานของตนเองขึ้นมาอย่างเงียบๆเขาคือจอห์น แกแรนต์ จอห์นเริ่มทำงานที่โรงงานผลิตอาวุธสปริงฟิลด์อาร์มอรีของกองทัพสหรัฐและได้พัฒนาอาวุธต้นแบบที่มีชื่อว่าโมเดล 1919 ซึ่งเป็นปืนต้นแบบที่ทำงานด้วยระบบ blowback ใช้แรงจากการระเบิดดันลูกเลื่อนถอยหลังลงแต่ต้นแบบนั้นยังไม่พร้อมสำหรับการใช้งานจริง อย่างไรก็ตามในปี 1924 สปริงฟิลด์ได้ผลิตปืนรุ่นต้นแบบเพิ่มอีก 24 กระบอกในชื่อ M1922 เพื่อนำไปทดสอบกับต้นแบบจากนักพัฒนาอื่นๆ เช่นทอมสันและพีเดอร์สันซึ่งส่วนใหญ่ยังคงเป็นระบบ delay blowback ที่ยังไม่สมบูรณ์ แม้ผลการทดสอบหลายครั้งจะไม่สามารถชี้วัดว่าปืนแบบใดดีที่สุดแต่ Ordnance Board คณะกรรมการอาวุธของกองทัพก็เริ่มให้ความสนใจกับแนวคิดของปืนระบบแก๊สและต่อมาในปี 1930 จอห์น แกแรนต์ได้รับสิทธิบัตรสำหรับปืนที่ใช้ระบบแก๊สแบบใหม่โดยใช้กระสุนขนาด .276 ซึ่งเล็กกว่า .30-06 ที่กองทัพสหรัฐใช้ในขณะนั้น แม้ว่าปืน.276 ของแกแรนจะชนะใจคณะกรรมการหลายฝ่าย โดยเฉพาะรุ่น T3E2 ที่ได้รับคำชมว่าเป็นแบบที่มีศักยภาพสูง และดูเหมือนจะได้รับการผลิตอย่างจริงจัง แต่ในช่วงเวลาชี้ขาดกลับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด นายพลดักลาส แม็กอาเธอร์ซึ่งดำรงตำแหน่งเสนาธิการกองทัพบกในขณะนั้น ได้เข้ามาแทรกแซงโดยตรง โดยออกคำสั่งให้ยกเลิกการเปลี่ยนแปลงกระสุนขนาด.276 และยืนยันให้คงไว้ซึ่งกระสุน.30-06 เดิม เนื่องจากกองทัพสหรัฐมีสต็อกกระสุนอยู่จำนวนมากอยู่แล้ว คำสั่งนี้เปลี่ยนทิศทางของโครงการทั้งหมดทันที และแกแรนต้องหันกลับไปพัฒนาปืนของตนเองให้รองรับกระสุนขนาดเดิม กว่าจะไปถึงจุดนั้น ปืนรุ่นนี้ต้องผ่านการทดสอบภาคสนามอย่างหนัก ในปี 1934 มีการแจกจ่ายต้นแบบจำนวน 75 กระบอก ไปยังหน่วยทหารราบและทหารม้าเพื่อจำลองใช้จริง ซึ่งพบปัญหาหลายประการจนต้องปรับปรุงอีกหลายรอบ จนกระทั่งในเดือนมกราคม ปี 1936 M1 Garand จึงได้รับการประกาศให้เป็นปืนประจำการอย่างเป็นทางการของกองทัพบกสหรัฐ การผลิตเริ่มขึ้นที่ Springfield Armory ในเดือนกรกฎาคมปี 1937 แม้ว่าจะสามารถผลิตได้เพียง 10 กระบอกต่อวันในช่วงแรก แต่ด้วยความตั้งใจและการพัฒนาที่ต่อเนื่อง อัตราการผลิตก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 100 กระบอกต่อวันภายในเวลาเพียง 2 ปี และแม้ในช่วงปี 1940 จะมีปัญหาด้านการออกแบบหลายจุด เช่นระบบ gas trap ที่ไม่เสถียรจนต้องเรียกคืนปืนที่ผลิตแล้วกลับมาปรับปรุงใหม่ทั้งหมด สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่ากระบวนการพัฒนาอาวุธไม่ใช่เรื่องง่าย และแม้แต่ปืนที่ดีที่สุดก็ยังต้องผ่านการแก้ไขซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลังจากการปรับปรุงทั้งหมดเสร็จสิ้น มาดูในส่วนของการออกแบบของ M1 Garand ปืนกระบอกนี้มีความยาวรวมทั้งกระบอกอยู่ที่ประมาณ 43.6 นิ้ว หรือราว 1.1 เมตร น้ำหนักประมาณ 4.3 กิโลกรัม ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่ทหารหนึ่งนายสามารถพกพาได้ตลอดทั้งวัน ตัวปืนออกแบบมาใช้กระสุนขนาด .30-06 Springfield จำนวน 8 นัดต่อคลิปแบบ en bloc โดยเมื่อยิงกระสุนนัดสุดท้ายออกไป คลิปจะถูกดีดออกจากตัวปืนโดยอัตโนมัติ พร้อมเสียงโลหะกระทบดังปิ๊งที่เป็นเอกลักษณ์ และโบจะทำการล็อกค้างไว้ เพื่อรอบรรจุกระสุนชุดต่อไปทันที ถือเป็นกลไกที่ลดเวลายิงซ้ำอย่างมีนัยสำคัญ ตัวล็อกนิรภัยถูกติดตั้งอย่างชาญฉลาด บริเวณด้านหน้าของกาดไกปืนทำให้สามารถปลดหรือล็อกได้อย่างรวดเร็วด้วยนิ้วชี้ การออกแบบนี้เอื้อต่อการใช้งานภายใต้สถานการณ์ฉุกเฉิน และเหมาะกับสนามรบที่ไม่อาจคาดการณ์ได้ หนึ่งในคุณสมบัติเด่นของ M1 Garand คือการถอดประกอบที่ง่ายอย่างไม่น่าเชื่อ ปืนทั้งกระบอกสามารถแยกชิ้นส่วนเพื่อทำความสะอาดหรือซ่อมแซมเบื้องต้นได้ ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์เสริมใดๆ คุณลักษณะนี้กลายเป็นจุดแข็งในภาคสนาม เพราะความสามารถในการดูแลรักษาอาวุธ ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เลวร้าย ก็คือหัวใจของความอยู่รอด ระบบศูนย์เล็งของ Garand ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ด้วยศูนย์เล็งหลังแบบ Aperture Sight ที่สามารถปรับระยะได้ตั้งแต่ 100 ถึง 1,200 หลา หรือ 91 ถึง 1,097 เมตร การเล็งเป้าหมายสามารถปรับละเอียดระดับ MOA ทั้งในแนวสูงและแนวนอน เส้นบอกตำแหน่งการปรับถูกสร้างไว้บนตัวรับอย่างชัดเจน พร้อมศูนย์เล็งหน้าที่ถูกหุ้มด้วยปีกเหล็กแข็งแรง ช่วยป้องกันความเสียหายจากแรงกระแทก ความได้เปรียบทางยุทธวิธีของ M1 Garand ในสงครามโลกครั้งที่ 2 ไม่ได้มาจากพลังทำลายล้างเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความสามารถในการยิงกึ่งอัตโนมัติ ทหารสหรัฐสามารถยิงกระสุนได้ 8 นัดอย่างรวดเร็ว โดยไม่ต้องละมือจากตำแหน่งยิง และไม่ต้องดึงคันบรรจุใหม่เหมือนกับปืนลูกเลื่อนทั่วไป อัตราการยิงของทหารที่ผ่านการฝึกมาอย่างดี อยู่ที่ประมาณ 40-50 นัดต่อนาที ในระยะยิงจริงที่ 300 หลา ซึ่งถือเป็นระดับที่สูงมากในยุคนั้น ระบบบรรจุกระสุนของ M1 Garand ใช้คลิปกระสุนแบบ En Bloc ซึ่งบรรจุ8นัดเข้าไปพร้อมกัน คลิปจะอยู่ภายในรังเพลิง และจะถูกดีดออกโดยอัตโนมัติเมื่อยิงครบ แม้ว่าจะมีความเข้าใจผิดกันว่าไม่สามารถเปลี่ยนกระสุนระหว่างการยิงได้ แต่ในความเป็นจริงทหารสามารถดีดคลิปกระสุนออกก่อนจะหมดได้ หรือแม้แต่บรรจุกระสุนทีละนัดเข้าไปเพิ่มเติมก็ได้ แต่มันจะยุ่งยากและไม่นิยมในสนามรบ M1 Garand ถูกออกแบบให้ไม่มีแมกกาซีนแบบถอดได้ เพื่อหลีกเลี่ยงการสูญหายของแมกกาซีนในสนามรบ ซึ่งเป็นบทเรียนจากประสบการณ์ของกองทัพอังกฤษกับลีเอนฟิลด์มาก่อนแล้ว การออกแบบแมกกาซีนแบบภายในนี้แม้จะเพิ่มความซับซ้อนเล็กน้อย แต่ก็ช่วยให้ปืนเรียบ ลื่น และปลอดภัยยิ่งขึ้นในการใช้งาน ส่วนสำคัญอีกประการหนึ่งคือระบบแก๊ส ซึ่งเป็นหัวใจของกลไกการทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติ M1 Garand รุ่นแรกใช้ระบบดักแก๊สที่ปากกระบอก ซึ่งซับซ้อนและเกิดปัญหาด้านการบำรุงรักษา แต่ภายหลังถูกพัฒนาเป็นระบบ port แก๊สที่เรียบง่าย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยแรงดันแก๊สจากการยิงกระสุนจะผลักลูกสูบซึ่งเชื่อมต่อกับการควบคุมให้เลื่อนถอยหลังหมุนโบลต์เพื่อปลดล็อก ดีดกระสุน และดึงกระสุนนัดใหม่เข้าไปแทนทันที เป็นกระบวนการอัตโนมัติทั้งระบบในเสี้ยววินาที แม้ระบบจะแข็งแรงและแม่นยำ แต่ท่อแก๊สที่ใช้โลหะสแตนเลสกลับมีข้อเสียเรื่องความมันวาว เพราะมันไม่สามารถเคลือบด้วยสารป้องกันสนิมแบบเดียวกับเหล็กทั่วไปได้ ท่อเหล่านี้จึงมักถูกพ่นสีดำไว้เฉพาะกิจ แต่เมื่อสีลอกก็อาจกลายเป็นแสงในสนามรบ ซึ่งจะกลายเป็นเป้าหมายได้โดยไม่ตั้งใจ ในส่วนของอุปกรณ์เสริม M1 Garand สามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมได้หลายชนิด เช่นดาบปลายปืน ซึ่งมีหลายรุ่น ตั้งแต่ M905 ยาว 16 นิ้ว M1 ที่สั้นลงเหลือ 10 นิ้ว และมีด M5 ที่กระทัดรัดกว่าเดิมเพียง 6.75 นิ้ว อีกทั้งยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิด M7 ที่ปลายลำกล้อง พร้อมใช้ศูนย์เล็งพิเศษ M15 ที่ติดตั้งไว้ข้างพานท้ายปืน ในด้านการพกพาและภาคสนาม M1 Garand มาพร้อมช่องเก็บอุปกรณ์บำรุงรักษาขนาดเล็กในพานท้าย เช่นน้ำมันจาระบี หรือแปรงปัดลำกล้อง และใช้สายสะพายหนัง M907 ก่อนจะถูกแทนที่ด้วยสายผ้าใบสีเขียวในช่วงหลังสงคราม เราจะใช้เวลากว่า 15 ปีในการวิจัย ทดสอบ และปรับปรุงในทุกมิติ ปืนไรเฟิลกึ่งอัตโนมัติที่ออกแบบโดยวิศวกรชาวแคนาดาอเมริกัน จอห์น การแรนก็ได้รับการประกาศให้เป็นปืนประจำการของกองทัพสหรัฐอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 9 มกราคม ปี 1936 ในนาม Semi-Automatic Rifle Caliber .30 M1 หรือที่โลกในเวลาต่อมารู้จักกันในชื่อ M1 Garand แม้ว่าจะต้องใช้เวลาอีกหลายปีในการเตรียมการผลิต แต่เมื่อถึงปี 1937 Springfield Armory ก็เริ่มเดินสายการผลิตจริง และในที่สุดกองทัพสหรัฐก็ได้เริ่มจัดสรรปืน M1 Garand แก่หน่วยทหารราบในช่วงปลายทศวรรษที่ 1930 และเมื่อล่วงเข้าสู่ปี 1941 อันเป็นช่วงเวลาที่สหรัฐอเมริกาเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างเต็มรูปแบบ M1 Garand ก็กลายเป็นอาวุธประจำกายของทหารราบทุกนายในกองทัพสหรัฐอย่างแพร่หลาย ด้วยระบบการทำงานแบบกึ่งอัตโนมัติ M1 Garand มอบขีดความสามารถที่ก้าวล้ำกว่าอาวุธของฝ่ายอักษะส่วนใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่ฝ่ายอักษะยังคงใช้ปืนไรเฟิลแบบลูกเลื่อน เช่นคา 98K ของเยอรมนี คาคาโน M891 ของอิตาลี อาริสกะ Type 38 และ Type 99 ของญี่ปุ่น ในทุกสนามรบ ตั้งแต่สมรภูมิในยุโรปไปจนถึงป่าดิบชื้นในหมู่เกาะแปซิฟิก M1 Garand กลายเป็นคู่หูที่ไว้ใจได้ของทหารอเมริกัน มันแข็งแรง ทนทาน และใช้งานง่าย แม้ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยโคลน ฝน หรือฝุ่นทราย เสียงปิ๊งที่เกิดขึ้นจากคลิปกระสุน en bloc ที่ถูกดีดออกหลังจากยิงครบ 8 นัด กลายเป็นสัญลักษณ์ของทั้งจังหวะการบรรจุกระสุนใหม่ และแรงใจของทหารที่รู้ว่าอาวุธในมือของเขาจะไม่มีวันทรยศ ความสำเร็จของ M1 Garand ไม่ได้อยู่แค่ตัวเลขการผลิตที่สูงถึง 5.4 ล้านกระบอกในช่วงสงคราม แต่อยู่ที่ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์การรบในระดับโลก ทหารสหรัฐสามารถยิงได้เร็วกว่าคู่ต่อสู้ ตอบโต้ได้ไวกว่า และรักษาตำแหน่งการยิงได้มั่นคงกว่า ขณะที่ศัตรูต้องเสียเวลาชักคันรั้งในทุกนัด ความได้เปรียบนี้ไม่เพียงแต่เปลี่ยนผลของการปะทะแต่ละครั้ง แต่มันยังจุดประกายให้ทั้งฝ่ายพันธมิตรและอักษะเริ่มเร่งการพัฒนาอาวุธกึ่งอัตโนมัติของตนเอง เพื่อลดช่องว่างทางเทคโนโลยีที่การแรนได้สร้างขึ้น ถึงกับที่นายพลจอร์จ เอส แพตตันแห่งกองทัพบกสหรัฐเขียนจดหมายในปี 1945 กล่าวยกย่องปืนรุ่นนี้ว่า The M1 Rifle is the greatest battle implement ever devised หรือแปลเป็นไทยว่าปืนไรเฟิล M1 ถือเป็นอาวุธการรบที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นคือคำรับรองจากหนึ่งในผู้บัญชาการสงครามที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ และเป็นการประกาศถึงสถานะของ M1 Garand ว่าไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของชัยชนะของโลกเสรี ในสงครามที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 อย่างไรก็ตาม แม้ M1 Garand จะได้รับการยกย่องอย่างสูง แต่ในบรรดาเรื่องเล่าจากสนามฝึกและสมรภูมิจริง ไม่มีสิ่งใดที่นักเรียนนายร้อย หรือทหารใหม่จะจดจำได้ดีกว่านิ้วโป้งที่ถูกปืนหนีบจาก M1 Garand ปรากฏการณ์ที่คนในวงการเรียกกันติดปากว่า Garand Thumb ด้วยระบบบรรจุกระสุนแบบ End-Clip ของ M1 Garand เมื่อกระสุนนัดสุดท้ายถูกยิงออกมา ตัวปืนจะดีดคลิปออกจากรังเพลิง พร้อมล็อกโบลต์ค้างไว้เพื่อรอบรรจุกระสุนใหม่ หากทหารคนไหนไม่คุ้นเคย อาจเข้าใจผิดว่าโบลต์จะอยู่ในตำแหน่งนั้นอย่างปลอดภัยตลอดเวลา แต่ความจริงนั้นไม่ใช่ หากผู้ยิงไม่กดโบลต์ล็อกค้างอย่างถูกจังหวะ หรือไม่ปล่อยนิ้วโป้งให้พ้นจากแนวโบลต์ทันทีหลังจากใส่คลิปกระสุนลงไปแล้ว ตัวโบลต์ก็จะพุ่งกลับด้วยแรงสปริงที่รุนแรงมาก จนฟาดเข้าที่นิ้วโป้งของผู้ยิงอย่างจัง ผลที่ตามมาคืออาการช้ำ บวม หรือถึงขั้นเลือดออก และกลายเป็นบทเรียนแรกที่ทหารสหรัฐรุ่นแล้วรุ่นเล่าต้องเจอด้วยตัวเอง แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยในสายตาคนนอกสนามรบ แต่นิ้วที่โดนหนีบจาก Garand เป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นการฝึกอย่างแท้จริง บางคนถึงขั้นบอกว่า "You are not a rifleman until your thumb been bitten by a Garand" แปลเป็นไทยว่าจะเรียกตัวเองว่าทหารถือปืนไรเฟิลไม่ได้เลย หากว่ายังไม่เคยโดน Garand งับนิ้ว เมื่อเสียงปืนของสงครามโลกครั้งที่สองจางลง และโลกเริ่มเข้าสู่ยุคสงครามเย็น ความตึงเครียดระหว่างอุดมการณ์ก็ปะทุขึ้นอีกครั้งในคาบสมุทรเกาหลี ปี 1950 สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรต้องเข้าร่วมในสงครามเกาหลี เพื่อยับยั้งการแพร่ขยายของลัทธิคอมมิวนิสต์ และในสงครามนี้ M1 Garand ก็ยังคงเป็นอาวุธหลักของทหารสหรัฐเช่นเดิม แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 10 ปี นับจากการเข้าประจำการ M1 Garand ก็ยังคงเป็นอาวุธที่ไว้ใจได้ ด้วยความทนทาน กลไกที่เรียบง่ายแต่แม่นยำ และพลังหยุดยั้งที่เหนือกว่าท่ามกลางสภาพอากาศอันโหดร้ายของเกาหลีใต้ ไม่ว่าจะเป็นฤดูหนาวที่หนาวจัด หรือภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขาและโคลนลึก M1 Garand ยังคงทำหน้าที่ได้อย่างไม่มีข้อบกพร่อง ปืนจำนวนมากที่เคยประจำการในสงครามโลกก็ถูกนำมาปรับปรุงใหม่ ขณะที่รัฐบาลสหรัฐเริ่มเร่งผลิตปืนล็อตใหม่เพิ่มเติม ในช่วงปี 1953 ถึง 1956 กองทัพสหรัฐได้ว่าจ้างบริษัทเอกชน 2 ราย คือ International Harvester และ Harrington and Richardson ให้เข้าร่วมการผลิตเพื่อเร่งการผลิต Garand ให้ทันความต้องการ โดยเฉพาะ Harvester ที่ผลิตได้มากกว่า 337,000 กระบอก ซึ่งถือเป็นผลงานใหญ่ในการเติมเต็มกำลังของอาวุธของกองทัพในยุคนั้น อย่างไรก็ตาม ถึงจะยังคงทำหน้าที่ได้ดี M1 Garand ก็เริ่มแสดงให้เห็นถึงข้อจำกัดบางประการ เมื่อเทียบกับแนวโน้มของอาวุธสมัยใหม่ เช่นความจุของกระสุนที่จำกัดเพียง 8 นัด และระบบบรรจุกระสุนที่ต้องใช้คลิป En Bloc ซึ่งแม้จะดีในยุคแรก แต่ก็เริ่มด้อยกว่าปืนที่ใช้แมกกาซีนแบบถอดเปลี่ยนได้ ที่ยิงได้ทั้งแบบกึ่งอัตโนมัติ และอัตโนมัติเต็มรูปแบบ นั่นคือจุดเริ่มต้นของการพัฒนา M14 ซึ่งจะมาแทนที่ Garand ในปี 1958 ทว่าแม้ M14 จะเข้าประจำการแล้ว แต่การเปลี่ยนผ่านก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ทันที และ M1 Garand ยังคงถูกใช้งานจริงในแนวรบเวียดนามช่วงต้นยุค 1960 โดยเฉพาะในหมู่กองกำลังเสริม หน่วยฝึก หรือประเทศพันธมิตรที่ยังไม่พร้อมเปลี่ยนแบบอาวุธ นอกจากการใช้งานในประเทศสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็น พวกเขาได้กระจาย Garand จำนวนมากไปยังประเทศพันธมิตรทั่วโลกผ่านโครงการช่วยเหลือทางทหาร เพื่อเสริมความแข็งแกร่งให้กับชาติพันธมิตรในยุโรปและเอเชีย ซึ่งรวมถึงเยอรมนีตะวันตก อิตาลี ญี่ปุ่น เดนมาร์ก กรีซ ตุรกี อิหร่าน เวียดนามใต้ และฟิลิปปินส์ โดยปืนที่ส่งออกส่วนใหญ่มาจากล็อตที่ผลิตโดย International Harvester และ Springfield Armory ซึ่งประเทศไทยเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ประเทศไทยได้รับความช่วยเหลือทางการทหารจากสหรัฐผ่านโครงการ Military Assistance Program ซึ่งรวมถึงอาวุธเบา เครื่องแบบ ยานพาหนะ และแน่นอนปืน M1 Garand หรือที่กองทัพไทยเรียกว่าปืนเล็กยาวบรรจุเองแบบ 88 ปืนรุ่นนี้ถูกแจกจ่ายให้กับหน่วยทหารราบของกองทัพบกไทยอย่างแพร่หลายในช่วงสงครามอินโดจีนครั้งแรก และต่อเนื่องถึงช่วงยุคต้นสงครามเวียดนาม โดยมีการใช้ฝึกกำลังพลหลักประจำการและกองหนุน รวมถึงการฝึกเจ้าหน้าที่ในหน่วยทหารพราน ตำรวจตระเวนชายแดน และกองกำลังติดอาวุธอื่นๆในภูมิภาค M1 Garand มีบทบาทสำคัญในการฝึกซ้อม และปราบปรามภัยคุกคามในประเทศ โดยเฉพาะในช่วงที่ไทยต้องเผชิญกับขบวนการคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยในภาคอีสานและภาคเหนือ ปืนรุ่นนี้จึงกลายเป็นคู่หูประจำตัวของเหล่าทหารไทยจำนวนไม่น้อยในยุคหนึ่ง และยังคงถูกพบเห็นในคลังแสงของหน่วยกำลังพลสำรอง อาสาสมัคร และแม้แต่การเรียนนักเรียนรักษาดินแดน นอกจากการใช้งานในกองทัพ M1 Garand ยังเคยปรากฏตัวในการแข่งขันยิงปืนของหน่วยราชการ และใช้เป็นอาวุธฝึกขั้นพื้นฐานของนักเรียนนายร้อยบางรุ่น ก่อนที่มันจะถูกแทนที่ด้วยปืนไรเฟิลรุ่นใหม่อย่าง M16 และ HK33 ประเทศพันธมิตรของสหรัฐได้นำ Garand ไปใช้จริงในสงครามของตนเอง เช่นเกาหลีใต้ ซึ่งใช้ Garand อย่างแพร่หลายในช่วงสงครามเวียดนามช่วงปลายทศวรรษที่ 1960 ขณะที่บางประเทศอย่างอิตาลีและญี่ปุ่น ก็ได้นำเทคโนโลยีไปต่อยอดภายในประเทศ โดยบริษัทบาเรตต้าของอิตาลีได้ผลิต Garand ภายใต้ใบอนุญาต โดยใช้เครื่องมือจากวินเชสเตอร์ และพัฒนาออกมาเป็นปืนใหม่ในชื่อ BM59 ซึ่งเป็นการผสมผสานโครงสร้างของ Garand กับนวัตกรรมของปืนในยุคหลังสงครามโลก แม้ M1 Garand จะเป็นอาวุธที่ทรงพลัง และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามเกาหลี แต่เส้นทางในการวิวัฒนาการของมันยังไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้ ตลอดระยะเวลาที่ประจำการ ปืนรุ่นนี้ผ่านการปรับแต่งและแตกแขนงออกเป็นรุ่นย่อยหลายรูปแบบ เพื่อรองรับภารกิจเฉพาะ และตอบสนองความต้องการของสนามรบที่เปลี่ยนไป หนึ่งในการพัฒนาที่น่าสนใจคือรุ่นซุ่มยิง ซึ่งแบ่งออกเป็น 2 รุ่นหลัก ได้แก่ M1C และ M1D โดยรุ่น C ได้รับการรองรับในปี 1944 ติดตั้งกล้องเล็ง M84 แต่กลับเป็นจำนวนการใช้งานจริงค่อนข้างจำกัด เพราะกระบวนการติดตั้งต้องเจาะตัวปืนทำให้ลดความแม่นยำ ในเวลาต่อมาจึงได้มีการพัฒนา M1D ซึ่งใช้โครงยึดติดกับลำกล้องแทน ลดปัญหาการบิดตัวของโครงปืน โดย M1D ถูกผลิตมากขึ้น และมีบทบาทในสงครามเกาหลี และบางส่วนในเวียดนาม โดยนาวิกโยธินสหรัฐยังได้ดัดแปลงรุ่นพิเศษที่ใช้กล้องเล็งโคมอร์แกน เรียกว่ารุ่น MC52 ในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่ 2 และเข้าสู่สงครามแปซิฟิก มีความพยายามลดขนาด M1 Garand ให้มีขนาดกระทัดรัดลงสำหรับทหารพลร่มและปฏิบัติการในป่า โดยมีการทดลองสร้างรุ่นสั้น เช่น M1E5 และ PWB Garand ทั้งหมดนี้ใช้ลำกล้องขนาด 18 นิ้ว และบางรุ่นก็มีพานท้ายพับได้ แนวคิดเหล่านี้แม้จะดูน่าสนใจในเชิงยุทธวิธี แต่กลับประสบปัญหาแรงถีบสูง แรงแฟลตปากลำกล้องที่แรงเกินการควบคุม และความแม่นยำที่ลดลง จนสุดท้ายต้องยุติการพัฒนาแนวคิด Tanker Garand ที่พบบ่อยในตลาดพลเรือน ก็มีต้นกำเนิดจากแนวคิดเหล่านี้ แม้จริงๆแล้วจะไม่เคยเข้าประจำการอย่างเป็นทางการ ในสายการพัฒนาแบบก้าวกระโดด อีกรุ่นหนึ่งที่น่าจับตามองคือ T20E2 ซึ่งเป็นต้นแบบของปืนไรเฟิลแบบเลือกโหมดการยิง ที่สามารถใช้แมกกาซีนของ Browning Automatic Rifle มันสามารถยิงแบบอัตโนมัติ ได้ที่อัตราการยิงถึง 700 นัดต่อนาที และรองรับการติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นกล้องเล็ง และเครื่องยิงลูกระเบิดอีกด้วย T20E2 ถือเป็นต้นแบบที่สำคัญที่มีอิทธิพลโดยตรงต่อการพัฒนา M14 แต่ก็ไม่ทันได้รับการใช้งานในสงคราม เนื่องจากสงครามโลกครั้งที่ 2 ได้จบลงก่อน อย่างไรก็ตาม เส้นทางการวิวัฒนาการของ M1 Garand ก็นำไปสู่การถือกำเนิดของ M14 ปืนไรเฟิลใหม่ที่รวมคุณสมบัติของ Garand เข้ากับแมกกาซีนแบบถอดเปลี่ยนได้ ยิงแบบกึ่งอัตโนมัติ หรืออัตโนมัติเต็มรูปแบบได้ และสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริมยุคใหม่ได้หลายแบบ พร้อมสำหรับสนามรบสมัยใหม่ที่กำลังเข้าสู่ยุคของสงครามเวียดนาม ปืนไรเฟิล M14 เข้าประจำการอย่างเป็นทางการในปี 1958 และในปี 1965 กระบวนการปลดประจำการของ M1 Garand ในกองทัพสหรัฐก็เสร็จสมบูรณ์ และในที่สุด M1 Garand ก็ไม่ได้เป็นแค่ปืน แต่มันคือสัญลักษณ์ของชัยชนะ เสรีภาพ และความกล้าหาญ ปืนที่ทำหน้าที่ของมันอย่างไม่ลังเล ในมือของทหารนับล้าน ปืนที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับอาวุธยุคใหม่ และทุกวันนี้มันก็ได้กลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันถูกลืม ขอบคุณที่มาร่วมเดินทางในเรื่องราวนี้กับเรา หากว่าคุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวในเรื่องต่อไป หากว่ามีข้อมูลใดผิดพลาดทางผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีเรื่องราวไหนที่คุณผู้ชมอยากฟัง ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่องวอร์โซนและช่วงสุดยอดอาวุธสงคราม ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ